คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุด งาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง สี่ สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
คุณเปรี้ยวนะครับคุณเปรี้ยวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปรี้ยวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทราบสาเหตุไหมฮะว่าเป็นเพราะอะไร
เอ่อ เท่าที่ไปหาคุณหมอมาก็น่าจะใช้สายตาเยอะ
ใช้สายตาเยอะจากการ
ใช่ทำงาน
มอง
มอง เพราะว่าด้วยงานที่เราทำอยู่เนี่ย เราต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา ก็ทำงานตั้งแต่เช้า เก้า โมงยัน สาม ทุ่ม เกือบทุกวันน่ะค่ะ
โอ้โหเก้าโมงถึงสามทุ่มไม่มีแอบพักสายตาเลย
ใช่ ไม่มีค่ะ
กลัวตกงานไหมฮะ
กลัวค่ะ <laughs> ค่ะ
กลัวตกงานก็เลยไม่กล้านะฮะ <laughs> แต่จริงๆก็คือมันอยู่ที่กล้ามเนื้อตาของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะใช้สายตาเยอะ
ใช่
พักผ่อนน้อย
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีในการวุ้นในตาเสื่อม
ก็ วุ้นตาเสื่อม ใช่ค่ะ
แล้วท่านให้การรักษายังไงฮะ
ก็ตอนไปหาเนี่ย ไปหาถึง สอง ครั้งนะคะ
อืม
แล้วก็เวลารักษาก็คือแค่หยอดน้ำตา หยอดยาขยายม่านตาค่ะ เพื่อตรวจดู
อืม
พอตรวจเสร็จก็บอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อม แต่ว่าไม่ได้ให้ยา แล้วก็ไม่ได้บอกวิธีการรักษาอะค่ะ เริ่มจากเป็นจุดดำ ๆ ก่อน
เป็นจุด
เป็นจุดสีดำก่อน แล้วก็มีหยากไย่นิดหนึ่ง
อือฮึ
ก็ไปหาครั้งแรก แล้ว อ หมอนัดอีกทีอีก สอง อาทิตย์ ตัวหยากไย่มันก็เริ่มเยอะขึ้นอะนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เลยถามคุณหมอว่า แล้วไม่มีวิธีการรักษา หมอบอกว่าก็ไม่มี ให้เราสังเกตอาการเอาเอง
ครับ
ก็คือถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันที แสดงว่าเริ่มมีอาการของจอประสาทตาเสื่อม
โอ้ อ๋อมันเป็นผลต่อเนื่อง
เป็นผลต่อเนื่องใช่ค่ะ
ก็คือถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้
ใช่ค่ะ
จะทำให้จอประสาทตาเสื่อม
เสื่อมใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมจะ
จะทำให้มีโอกาสตาบอด
ยาก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
วิธีรักษาก็ไม่มี
ก็ไม่มีใช่ค่ะ
<laughs> จะทำยังไงล่ะเพราะไหนถึงผลต่อเนื่องที่มันจะเกิดขึ้นร้ายแรงขึ้นไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราเองก็ต้องใช้สายตาตลอดเวลาด้วย พอได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้นะคะ ตอนนี้ก็มี เพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
เรื่องสายตาเข้ามาอ่าฮะ
ก็ เราก็เลยทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดูใช้ไปห้าวันนะคะ ตัวจุดดำๆกับตัวหยักไย่ที่มันมีอยู่ มันก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ
ห้าวันเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ห้าวันกับการรับประทานแคปซูลเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำให้หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
มันดูเหลือเชื่อนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ตกใจเหรอฮะ
อืมไม่ตกใจอะค่ะ เพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของแอปโก้อะค่ะ แล้วก็ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆ
อ๋อ
มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วมีการทดลอง แล้วท่านอาจารย์พิเชษฐ์เขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมาก
จากห้าวันมาถึงตอนนี้กี่วันแล้วฮะ
ตอนนี้ใช้มาที่เห็นผลมันหายไปเลย สิบห้า วันนะคะ ก็คือตอนนี้จุดดำๆหายไปเกือบหมดเลย ถ้าไม่ แล้วถ้าเราไม่
อืม
แล้วตัวหยักไย่ก็หายไปหมดเลยอะค่ะ
ทั้งทั้งที่ยังต้องทำงานเหมือนเดิม
ใช่ค่ะเดิม
ทำงานตามปกติเช้าถึงสามทุ่มเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สายตานี่กลับมา
คือตัวใช่แจ่มใสขึ้นค่ะ
แจ่มใสขึ้น
ที่เห็นชัดขึ้นคือเมื่อก่อนเวลาใช้สายตาเยอะๆนะคะ อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะแสบตา
อืม
แต่เดี๋ยวนี้การอาการแสบตาก็น้อยลงด้วยค่ะ
ครับ มั่นใจไหมว่าไม่มีสารเคมีหรือฤทธิ์ ข้างเคียงจากยาตัวอื่น
มั่นใจค่ะ
มั่นใจด้วยนะฮะอ่า
ค่ะใช่
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin วัน beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรม นวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก สิบห้า วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ ที เอ็น เอฟ alpha ลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี ที เอ็น เอฟ มันมากเกินไปของเรา สิบห้า วันมันเหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่า แอปโกเอเซน นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ สิบห้า วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ สามร้อย มิลลิลิตร นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีสีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma interleukin หนึ่ง beta interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อมแล้ว interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุดแอปโกเอเซนเนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไป สิบห้า วันมันจะมีการลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า นะฮะ จากการที่ใช้น้ำคุดของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม interleukin สิบแปด ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สาร interleukin สิบแปด ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin สิบแปด ด้วยการดื่มแอปโกเอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ